สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ผม MaiGG นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Pixelmon ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ ตอนนี้ทุกคนเรากลับมาอยู่ใน Nether กันนะครับ ตอนนี้เรากำลังตามหาเอ่อฮิทานอยู่นะครับ มันเพิ่ง Legendary Spawn เกิดมาเมื่อตะกี้หนึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะทุกคน อีกอย่างบริเวณแถวนี้มันเป็นลาวาด้วยถ้าเราตายมันก็จบอะของทรัพย์สินเราจะหายหมดเลยนะทุกคน ฮิทรานฮิทราน เราก็มารอมันได้สักพักแล้วมันก็เกิดอะทุกคน แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหน ถ้าเรามองภาพไปต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ อี พี นี้เราอาจจะไม่จับอีธานให้ดูก็ได้ถ้าเรามองไม่เห็นนะ <laughs> เพราะเราไม่รู้มันเกิดตรงไหนทุกคนเราหาไม่เจออะ มันบอกว่าเกิดตรง มันก็ต้องเกิดตรงแถวๆนี้ดิ โอ้แล้ว Nether มันก็ไม่ได้กว้างนะแต่ไม่หาไม่เจอวะ ใช่ปะ โอ้ย อีโปเกมอนชอบท้าสู้ มา Nether นี่คือจะโปเกมอนท้าสู้เท่ากับเราอันตรายนะทุกคน ตามหาฮิทานต่อ ฮิทรานฮิทราน ฮิทานอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคนเรากำลังหาอยู่ต้องรอแป๊บนึง ถ้าไม่เจอก็แย่เลย ต้องรอตัวต่อไปเกิดทุกคน แล้วคือปัญหาคือ Nether อะครับทุกคน Nether มันมีหลายชั้นนะทุกคนโอ้โอ้ Nether มันมีหลายชั้นนะเพราะฉะนั้นการหาฮิทานมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ โอ้ยอยู่ดีก็เสียงแหบอะไรวะ ฮิทานฮิทาน ฮิทานกันเดี๋ยวเราจะขอตัดไปถ้าเราเจอนะถ้าไม่เจอจะกลับมาเหมือนกันแหละเราขอตัดหาก่อนแป๊บนึง ตายไหมไม่ตายโอเคได้อยู่ ใช้ความบัฟแมปบัฟแมปหาโปเกมอนก่อนนะทุกคน ก็เลยตอนนี้เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอะคือพูดไม่ออกอะทุกคนหาโปเกมอนก็ไม่ได้บาคุกเมสก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำไงเลยทุกคนไปบนบอลไปเรื่อยๆ Timer Ball Level Ball Ultra Ball โยนโยนไป ไตเซ่อย่าดื้อด้านไปโปเกมอนแค่นี้ไม่ติดได้ไงวะ ไปทุกคนเดินตามหาไปเรื่อยๆนะครับโอ้ยเด็ด ฮิทานเกิดแล้วทุกคนฮิทานเกิดเกิดตรงไหนแล้วครับเนี่ยเจอเวลาเจอชอบค้างทุกคนไม่ใช่หรอกเพราะนกโปเกมอนนกแล้วนะหักอะ ไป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  สวัสดีฮิทานเพื่อความปลอดภัยเราขออยู่ในรูนี้และโจมตี นี่ครับทุกคนฮิทานครับ เริ่มแรกเปิดเลย เฮ้ย แชงคูสแกแรงมาก แกตีฮิทานเกือบตาย ถ้าฮิทานตายแชงคูสนี่ ไปเลเวลบอลไปเอ้ยทำบอลไปก่อน อย่าตีตัวเองอย่างเดียวพอนะฮิทานทำอะไรก็ได้ห้ามตีตัวเอง เอาละทุกคนตอนนี้เราต้องจำเป็นต้องใช้ Master Ball จริงๆแล้วเพื่อเหลือเกโคกะตัวเดียวไม่งั้นเราไม่น่าจะเอามันได้เพราะมันลงไปข้างล่างแล้วแหละ เราได้เสีย Master Ball ไปกับฮิชานนะทุกคน โอ้ยแต่ฮิทานมันต้องเก่งมันเก่งพอสมควรเลยนะที่มันล้มโปเกมอน มันล้มโปเกมอนเราได้หมดอะมีบาคุกามงบาคุกาเมะเป็นของแถมอะฮะ ไม่งั้นเราจะกลับบ้านแล้วก็ไปตามหาหินน้ำกันนะครับทุกคน อ่าของแถม เฟลสวิป ก็แปลว่ารู้อย่างหนึ่งเลยคือเราไม่มีตัวแท้งหรือตัวที่ทำให้มันติดสถานะมันเลยจับยากเราต้องหาตัวที่ติดสถานะให้ได้อยากได้คาบิกอนนะทุกคนอย่างแรก เดี๋ยวเราหาเวลาไปหาคาบิกอนกันเดี๋ยว คาบิกอนมันจะอยู่ที่ Extreme Hill ทุกคน Extreme Hill Extreme Hill เลเวลบอลไปห่างกันตั้งสามสิบเลเวล ถ้าได้บาคุกเมสตัวอื่นเราก็ไม่น่าจะมีนะตัวที่อยากได้โปเกมอนไฟ โอเค วันนี้ได้มาเยอะพอสมควร ก็เราได้ฮิตรานได้บาคุกเมสได้ไอตัวหน้ากากขาวอะ แป๊บนึงนะ เราจะต้องหา วาร์ปก่อนว่าวาร์ปมันไปทางไหน ไป กลับบ้านทุกคนกลับบ้าน ได้ฮิตรานแล้วกลับบ้านก่อนที่เราจะตาย โอเคทุกคนกลับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่บ้านของเราแล้ว เป็นไงบ้างขอดูฮิตรานหน่อยสิฮิตรานน่ะเอ้ยทุกคนพวกเรายังมีคอยคิงทองคำที่ต้องปั้นอยู่นะอย่าลืม นี่ฮิตรานทุกคน เฮ้ยความฝันที่จะรวบรวมเทพทั้งหมดให้เจอ ต่อไปตัวอะไรเทพตัวอะไรดีอะ ถ้าในน้ำก็ต้องมีไคโอก้าสินะ กับมานากับฟิโอเน่ที่ยังไม่ได้ใช่ไหม มีไคโอก้ากับฟิโอเน่นะ ก็เดี๋ยวเรารอไปหาไคโอก้ากับฟิโอเน่กันเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอตัดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับมา โอเคทุกคนเรากลับมากันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราขอตัดคลิปไปพักแป๊บนึงเราใช้เวลานานมากในการหาฮิสรานะทุกคน ปุ๊บต่อไปนี่ทุกคนเราจะมานั่งไล่เก็บหินน้ำตามไอ้พวกนี้กัน ดูซิว่าเราจะได้กี่อันชุดมันต้องใช้ เก้าไอ้นี่ใช่ไหมแต่ชิ้นมันต้องใช้เก้าชิ้นเพื่อได้หนึ่งไอ้นั่นชิ้นใหญ่ใช่ไหม ก็ต้องใช้อุ้ยเยอะนะทุกคนกว่าจะได้ครบชุดอ่ะอุ้ยต้องใช้เยอะมากนะทุกคน อุ้ยที่จริงเมื่อกี้เราเข้า Nether เรามีจุดประสงค์หนึ่งนี่หว่าไม่น่าเลยว่ะลืมเลย เราไม่ได้เข้าไปหาฮิซ่าอย่างเดียวนะทุกคนจริงๆแล้วที่เราเข้า Nether ไปเนี่ย คือเราจะไปหาไอ้นี่ด้วยหา blaze rod มาทำยาดำน้ำ เราลืมไปเลยอะ ไม่เป็นไรทุกคน เรายังมีวิธีนี้แหละวิธีขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแหละเพื่อ จะให้ขุดได้เต็มที่ทุกคน <laughs> เราดูกันว่าจะได้อย่างน้อยถ้าได้หมวกก่อนก็น่าจะโอเคนะใช่ไหมถ้าได้หมวกก่อนน่าจะมีวับก่อน ลองขึ้นไปขุดดูว่าเราได้เท่าไหร่ในสี่ก้อนนะอันนี้เอาสี่ก้อนก่อน เราคิดว่าเราน่าจะมีหินเก็บเอาไว้มั่งนะน่าจะมีน่าจะมี โอ้อยู่ Ender Chest ที่บ้านชัวร์ ไม่เป็นไรเราเอาใหม่เลย ขุดใหม่ลุ้นกัน ได้เจ็ดอันทุกคน ยังไม่พอหรอกต้องใช้เยอะกว่านี้ เอาละเอาละเรากลับกันมาแล้วนะเราหน้าหาเราหาหินครบแล้วทุกคนในที่สุดเราก็จะได้ครบชุดโอ้โหมันเป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยที่เราต้องตัดออกเพราะต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเมมเครื่องมันจะเต็มนะทุกคนเราได้ชุดน้ำแล้ว นี่ทุกคน เราจะหายใจใต้น้ำได้โดยไม่ต้องใช้ประตูแล้วทุกคนโยนทิ้งไปเลยประตูเนี่ยใช่ไหม อ่าดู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  อ่าเราก็จะมี night vision ใต้น้ำด้วยทุกคนเราก็จะมองชัดขึ้นเห็นไหม ดูดูจะเห็นโปเกมอนดูดูโอ้ดีอะเรามีแบบ หายใจน้ำสองอะคือไงค่าค่าเราก็ไม่ค่าการหายใจของเราก็ไม่ลดอยู่ดีอะทุกคน อย่างสุดยอดนะครับ แต่จริงๆอะมันต้องเอามาใช้ตอนหาหินน้ำนะแต่ว่าพอหาหินน้ำได้ที่เหลือก็เก็บหินน้องหินน้ำไปขายได้รอเทพเกิดเงี้ย ไม่ต้องกลัวตายทุกคนเห็นไหม ผมจะมองเห็นโปเกมอนใต้น้ำชัดเวลาจะจับโปเกมอนอะไรจะจับง่ายๆทุกคน เราคิดว่าจริงๆเราทำชุดไฟนะแต่ว่าน่าจะหาหินไฟยากเพราะฉะนั้น อย่าไปเสียเวลาหามันเลย อย่างนี้ถ้าเราจะหาฟอสซิลฟอสซิลก็หาได้นะคน นั่นน่ะไอปลาหมึกไหนโอ้ดูดิ นี่แหละครับทุกคนคือชุดน้ำล่ะ ก็เราว่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะจะพยายามอัพคลิปให้มากขึ้นนะครับเพราะเราตอนนี้เราก็จะใกล้จะหกร้อย subscribe แล้วนะให้ทุกคนช่วยกดช่วยกันแชร์รับรองว่าเราครบแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้